สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ล็อกเชสเตอร์ ที เอช นะครับผมนะหลังจากที่ช่วงแนะนำสั้นๆนะผมนะแนะนำมังงะเนี่ย หายก็ไปเป็นเดือนนะผมนะครั้งนี้ก็กลับมาทำแล้วนะครับผมนะเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับผมทาง Phoenix Next เนี่ยเขาได้ประกาศ แอล ซี มังงะเรื่องใหม่นะผมมาถึง สี่ เรื่องด้วยกันนะครับผม แต่ว่ามีมังงะอยู่เรื่องนึงนะผมเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยตามอยู่นะครับผมนะผมอ่านแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบนะผมเลยอยากจะ เอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้จักกันนะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคนในบ้านเราเนี่ยน่าจะตามกันเยอะอยู่นะครับผมโดยชื่อเรื่องนั้นมีชื่อว่ามิเอรุโกะจังนะครับนะส่วนชื่อไทยเนี่ยจะใช้ชื่อว่ามิเอรุโกะจังใครว่าหนูเห็นผีโดยเรื่องนี้นะผมจะเป็นแนว horror comedy นะครับก็จะออกแนวสยองขวัญนิดๆนะครับผมมีความตลกในแต่ละสถานการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นโดยเราก็จะเห็นตัวนางเอกเนี่ยเขารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะผมหลากหลายแบบนะผมนะเนื่องจากในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผีแค่ตัวเดียวนะครับเรียกได้ว่าตอนอ่านเนี่ยก็ทั้งขำและก็สงสารตัวนางเอกนะขำในการแก้ปัญหาของนางนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกสงสารนะผมที่ชีวิตของนางเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวเรื่องช่วงแรกนะครับผมนะก็จะออกแนวแบบให้เราได้เห็นกิจวัตรประจำวันนะผมของตัวนางเอกนะผมในแต่ละวันนะผมที่เธอเนี่ยจะต้องออกไปเรียนนะผมนะแล้วก็ต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกันด้วยนะครับพอเราได้อ่านไปไกลสักพักนะผมตัวเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นแล้วนะผมนะก็จะเริ่มมีแบบมีดราม่ามากขึ้นนะผมมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นนะผมนะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะมันเป็นการเพิ่มรสชาติอื่นให้กับเรื่องนี้ครับเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงตัวเรื่องของเรื่องนี้สักหน่อยนึงนะผมนะเอาแค่พอให้รู้จักตัวเรื่องราวนะผมแล้วก็ตัวละครในเรื่องนี้นะครับตัวเรื่องเนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวน้องมิโกะนะผมซึ่งเธอเนี่ยสามารถมองเห็นบางสิ่งบางอย่างนะผมที่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยเขามองไม่เห็นกันนะครับเรียกได้ว่าเห็นวิญญาณเนี่ยเดินเล่ร่อนไปมาเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแล้วเจ้าวิญญาณพวกนี้นะครับผมก็จะชอบเดินมาส่องดูเธออยู่ตลอดนะผมว่าเธอเนี่ยมองเห็นพวกฉันหรือเปล่าแล้วพวกวิญญาณพวกนี้เนี่ยก็ถามเธอซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเพราะเหตุนี้นะผมเลยทำให้มิโกะเนี่ย ต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นนะผมนะทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคนทั่วไปที่มองไม่เห็นวิญญาณเพื่อที่จะทำให้พวกวิญญาณเหล่านี้เนี่ยไม่ตามรังควานเธอนะครับแต่ถึงแม้วิญญาณบางตัวเนี่ยจะเลิกตามเธอไปแล้วแต่ก็จะมีวิญญาณตัวใหม่มาตามเธอแทนนะครับตัวมิโกะเนี่ยเธอมีเพื่อนสนิทนะผมที่ชื่อว่าฮานะซึ่งตัวฮานะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดึงดูดผีนะครับผมนะผีค่อนข้างสนใจในตัวเธอนะครับเพราะว่าในตัวเธอเนี่ยมีพลังบางอย่างอยู่นะผมเลยทำให้มิโกะเนี่ยหลายๆช่วงนะผมต้องช่วยเหลือเธอนะครับแต่ทางที่ตัวฮานะเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องนะผมว่ามิโกะนะทำอะไรอยู่นะครับมิโกะจะรับมือกับสิ่งต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เอาเป็นว่ารออ่านกันเอาเองดีกว่านะครับผมจริงๆยังมีอยู่อีกหลายตัวละครที่จะมาปรากฏอยู่ในเรื่องนะครับแต่เอาเป็นว่าขอ ไม่พูดก็แล้วกัน อ่านตามกันเองน่าจะสนุกกว่านะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับผมนะเรื่องนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาแล้วทั้งหมด ห้า เล่มนะครับ ก็เรียกได้ว่าอีกนานเลยนะผมนะกว่าทางบ้านเราเนี่ยจะตามเล่มเขาทันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเป็นอนิเมะฉายแล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้ on air เร็วๆนี้นะครับผมนะ ส่วนแพลตฟอร์มไหนเนี่ยก็รอติดตามกันเอานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าแนะนำสั้นๆของจริงนะยังไม่ถึง สี่ นาทีเลยนะครับผม ถ้าหากว่ามีมังงะเรื่องไหนนะผมที่ผมตามอยู่เนี่ยแล้วผมค่อนข้างชื่นชอบนะผมก็จะมาทำวิดีโอแนะนำแบบนี้อีกนะ ถ้าเผื่อมันมีประกาศ แอล ซี ในไทยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม แฮ่